หลอกกับวอลคารี่ป่ะ
เออหลอด วอลคิรีด้วย สองตัวเลยอะ ไม่รู้เพื่ออะไร เดี๋ยวมึงไปแวะที่ร้านก่อน เขาเข้าให้ละ
ของมันฟูแล้วไอ้เหี้ย
กูเหี้ยอะไรแล้วกูเฮ็ดดีเปล่า
ชัดมากเลยอะเพื่อน
เป็นสารกันที่มี ดี แต่ง ตีน ตาฟ้าไปไหนอะ
ฮะ
ตาฟ้า
เดี๋ยว ไปออกชาร์จก่อน
อ่ะแล้วของอ่ะของต่อมอน
<laughs> เลือดของน่ารักมาก
กูอยากได้ มาเบล
มองบอกว่าตีฝาหม้อ
เอาแล้วมึงต้องวิ่งลงไปเอา
ไอ้เหี้ยอะไรเรา บินได้
จะโดดลงไปเอาก็ได้เออ มีอยู่แค่นั้นอะ
เฮ้ยระวังเฮ้ย หวานไว้นะเฮ้ย ยิง หวานไว้
แต่รอซ้อนแล้วกัน
ให้มึง เราซ้อนดีกว่ามึงอ่ะ กำลังก่อตัวเป็นก้อนคลี จริง